บอลลูนอ่ะบอลลูนอ่ะ บอลลูนด้วย เออ เกือบร่วง ลงไปซิร่วงมาร่วงร่วง เกือบร่วง
ชายอยากเล่นหมา
อ่าอยากเล่นหมา
No.
อยากเล่น
No.
อยากเล่น
No.
หนูอยากเล่นทุกอย่างเลยลูก
อยากเล่น
No.
อยากเล่น
หนูอยากเล่นทุกอย่างเลยอ่ะหนูเห็นอะไรหนูก็อยากเล่นหมดเลย
อยากเล่น
หนูอยากเล่นทุกอย่างเลยอ่ะ
อยากเล่น
อยากเล่นทุกอย่างเลยอ่ะ
อยากเล่น
เดี๋ยวแม่ทนมาอีกจะพาไปเที่ยว
จะชุด
ครับ
จะชุดได้ครับ
เออ
แม่อยากเล่น
เดินไหนหยุด
ไปดิไปเล่นไปแม่จะกลับกันแล้วทศ
วันไหนหยุดหยุดเราใส่เกงขาสั้นใส่แสบมาเล่นแถวๆนี้ก็ดีนะ
ได้
วันหยุดนะลูกนะวันหยุดมานะ
อยากเล่น
วันหยุดมาเอ้า อะไรอ่ะเล่น
ฟ้า
ตรงไหนอ่ะ เมื่อวานนี้เหรอ
ที่เราเล่นกรุงเทพไง
ไอ้สวยจังเลยท่าเนี้ย มันลอยอยู่ในอากาศเลยอ่ะ เนี่ย ชื่นใจของตา
เธออยากเล่นค่ะ
ก็เดี๋ยวตาต้องไปเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนไม่ได้ไงวันนี้หนูเล่นไม่ได้หรอกเพราะว่าตาไม่มีชุดมาแล้วอย่างต้องรอป๊าป๊า เวลาหนูลอยไปในน้ำอ่ะตาวิ่งไม่ทัน เห็นไหมตาวิ่งไม่ทันเห็นไหมเมื่อกี้ ใส่รองเท้าวิ่งไม่สะดวกเห็นป่ะ ใส่รองเท้าวิ่งไม่สะดวกเลยลูก นั้นป๊าป๊ารอให้ป๊าป๊าตอนเย็นมา
ไม่เอาเล่นค่ะยังดี
ป๊าม้าไปแล้วป่ะ
ไปไหนอ่ะ
คุณยายป่ะคุณยายมา
ไปไป
ไปส่งไงไปส่งตาไงลูก แล้วก็หนูก็มาใหม่ไงลูก